สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว คืนนี้เป็นคืนวันที่ยี่สิบครับพฤษภา ปีหกแปดครับ วันนี้ออกมาหาหมึกครับ ออกมาดูหมึกน้ำขาวแงเลย สองสามชั่วโมงได้เหยื่อหมึกแค่นี้ครับ นี่ครับเหยื่อหมึกคืนนี้ หมึกไม่มีตัวครับกำลังจะวิ่งเข้าฝั่งออกมาแล้วครับไหนๆก็ออกมาแล้ว มานอนเฝ้ากองกันดีกว่า มาลุ้นกันครับคืนเดิงเดิงดบดวบครับดูหัวเรือโดด ว่าจะมีปลากินไหม นี่ครับลมเพิ่งจะเริ่มเบาครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีปลากินไหมนะครับคืนนี้ รู้จะมีตัวกินไหม ไปลุ้นกันครับ มีเช็คระยะก่อน
ตกตั้งแต่เที่ยงคืนครับ ยันสว่างหกโมง แต่ไม่มีตัวกินเลยครับ ได้ปลาเก๋าน้อยมาหนึ่งตัวปลากดมาหนึ่งตัวครับ ตัดไปช่วงเช้าเลยครับ
หนึ่งคัน
ไปดูกันช่วงเช้า
อันนี้คันที่สอง อยู่ครับปลาอะไร นะครับอังเกยครับ ตัวที่สามแล้วครับ เอามาตกตั้งแต่เที่ยงคืนครับมีปลากดหนึ่งตัวปลาเก๋าน้อยหนึ่งตัวแล้วก็นี่นะครับ ตัวที่สามอังเกยอีกหนึ่งตัว นี่ครับ นอนยาวเลยปลาไม่กินกลางคืน นี่ใกล้สว่างแล้วครับพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว ที่ห้ากว่าๆนี่ครับอังเกย เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปกันครับ อยู่ครับกินที่เผลอปลาอะไร ได้ยินแต่เสียงเบรกไม่ออก เก่าไฟสวยครับ นี่มาแล้ว กินตอนเช้า เลยท้อง ปลามากินเช้าครับ นี่ครับปลาเก๋า โอ้ยตากินอีกแล้วเป็ดเล็กด้วย ไปยังไงก่อน เล็กๆด้วย ปลาสากครับ ตัวนี้เล่นหวานๆหน่อยเบ็ดเล็กครับ หายน้ำยาว เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัว เล่นเอาหอบเลย ปลาสากสายหวาน โชคดีกินเกินครับ กินไม่เกินขาดแล้ว นี่ครับปลาสากไซส์สวยๆสามสี่โลครับ
ปลาตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับ นั่งตกอีกชั่วโมงกว่าเงียบกริบเลย เดี๋ยวไปดูปลารวมกันครับ
คืนตกไม่กินครับมากินเช้า ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วครับเหยื่อหมดแล้วเมื่อคืนลมจัดทั้งคืนครับลมลมแรงทั้งคืน เหยื่อหมึกก็หายากน้ำขุ่นขาวครับ นี่ครับยังตกอยู่นะครับเหยื่อน่าจะหมดแล้ว นี่ครับปลาของวันนี้ครับ เอามาตกปลาตั้งแต่เที่ยงคืนครับ ตีเบ็ดทิ้งเลยหลับ มีปลาเก๋าน้อยหนึ่งตัวแล้วก็ปลากดหนึ่งตัวครับที่กินตอนหลับครับ ตีเหยื่ออีกชุดก็ไม่ไม่กินมากินตอนเช้าครับ มีปลาซาใจหนึ่งตัว อังเกยหนึ่งตัวแล้วก็ปลาเก๋าหนึ่งตัวครับ อย่างดีครับไม่แห้วยังพอได้ตัวครับทำกับข้าวอยู่ อันนี้ก็เริ่มสายแล้วครับ ผมขอตัวเข้าฟังก่อน ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ